สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีรอบค่ำครับ ตอนนี้เราเออเราอยู่ที่ละหานทรายนะครับ เดี๋ยวให้ดูป้ายอะไร ละหานทรายรีสอร์ท <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูวันนี้ดินด่วนจะเลี้ยงข้าวครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกับดินด่วนกันเลยไป
แล้วก็นี้นะว่าเราประมาณ พันเจ็ดพันแปด
ข้าวต้มครับวันนี้ ดินด่วนพามาทานข้าวต้ม
รถท็อปนะพี่ร้อยสามร้อยห้าคันนี้วิ่งตามแล้วจะเป็นร้อยสี่ร้อยห้า
แล้วเมื่อกี้ไปไหนมา
ฮะ
เมื่อกี้ไปไหนมา
ไม่รู้แล้วว่าไป
แล้วจอดอยู่ตรงไหน
จอดอยู่ข้างซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายไปก็จอดอยู่รออยู่ข้างนั้นแล้วก็ดูในสด
ตรงไหนวะ ทำไมไม่เห็นวะ
พี่เคยเห็นบ่ผมเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็หลบรถอีกอะ
บอก
ข้ามกระสะโบราณ
อ๋อ ตรงข้างวัดนะ
นะ นี่เลยก็เอาซอยมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายจะไปบ้านกรวดอ่ะ
อ๋อเลี้ยวซ้ายจะไปบ้านกรวด
อะไร
<laughs>
ไม่ได้สังเกตเนาะ ว่าออมสินอยู่ตรงไหนเนาะ เอา เบียร์ไปใส่
เอาวันนี้ดินด่วนพาเด็กมาครับ ท่านผู้ชม
นักบอล
เด็ก เด็กมาจากไหนเนี่ย ฮะ
นักฟุตบอล
ไปเตะบอลมา
เตะบอลที่ไหน
ที่โรงเรียน
โอ้
นี่ มีชื่อด้วย
ไปเตะบอลเลยว่าไปเก็บลูกบอลให้เขา
ไปดูนักบอล
ไปดูนักบอล
กัญญา ชื่อคุณ
น้องเขาปักชื่อเหรอ
โอ้ ร้านอาหารน่าทานมากเลยอะ
นี่ไง
แสดงว่าดินด่วนมากินบ่อยตรงเนี้ย
หา
พี่ตีน
มากินบ่อยวะ
เอาอะไรอ่ะ
เพิ่งมากินนี่
เรากินอะไร
ผัดคะน้า
คะน้าเอาปลาเอาผัดผักบุ้งแล้ว
มาไปชิ ฮะ
ผัดผักบุ้งแล้ว
ร้านนี้ร้านเปิดไหม ผัดผักบุ้งใส่อะไร
กับไฟแดงไฟแดงกับ
ไฟแดงอันนี้จะเอาคะน้าผัดใส่หมูอ่ะ
กะเพรารวมแม่ก็สั่งแล้วกะเพรารวมอยู่ห้อง ยำปลาสลิดยำไข่เค็มผัดผักบุ้งไฟแดงกะเพรารวม อะไรอีก
อู้ ว้า สุดยอดเลย
อืม
พี่ตินเอาข้าวสวยหรือข้าวต้ม
เอาข้าวสวยดีกว่า
ไม่คือแกสมควรเลย
อะไรข้าวต้ม
โอ้ฝีมือมากเลย
อะไรที่มันมีต้ม
คือตัวข้าวต้ม
ผักบุ้งไฟแดง
ต้มเหรอ
ข้าวต้มยำต้มยำไม่ได้เออ
เอาต้มยำ ข้าวสวยหมดเลย ฮะ
ข้าวต้มรอข้าวต้ม
เอาข้าวต้มเหรอ
ต้มยำ โอ้ย
อาบน้ำยังคุณนิน
ยัง เปลี่ยนชุดไม่
ฝนตกเหรอทางนี้
ตกแล้ว
เรามาฝนไม่ตกเลย
ตกแป๊บเดียว
เอาไหมลอตเตอรี่
ห้าหนึ่งเจ็ด
ไม่เอาไม่ถูกหรอก
แน่
เฉียดมาแล้วเฉียดมาแล้ว มันก็เฉียดอีก
ไหนดูสั่งอะไรอีก สั่งอะไรเยอะกินหมดไหมเนี่ย
ตังเราอยู่ไหนเอามาไหม
ข้าวสวยสี่ข้าวต้มสอง ยำปลาสลิดยำไข่เค็ม โอ้ยพอแล้ว พอแล้ว
พี่นะไหม
นี่นะ
กินไม่หมดหรอกอันเนี้ย
พี่นะไหมสามตัวตรงๆเลย
ไม่เอาหรอก
ที่แกพูดอ่ะ ห้าหนึ่งเจ็ด
อืม
ไม่เอาบ่
ไม่เอา
เอานน
ไม่ค่อยหมานเลยอะ ลอตเตอรี่อะ
ฮะ พูด
พี่ซื้อแล้วหนึ่งใบ
ยืมมาแล้วกัน ตังค์ยังไม่มียังไม่ได้บอก เอาหนึ่งใบ
เอาเลยไป
เอาหนึ่งใบ ห้าหนึ่งเจ็ดนะทะเบียนแกพี่
มามาหนึ่งใบ
ใบพี่จะเอาไปไหม
เออเอามาหนึ่งใบ
มีซองเลยคนละมือด้วยเจ้า ใช่ไหม
สองใบป่ะคู่หนึ่งป่ะ ไหนดูดิดูดิ
ไม่เชื่ออีก
ตรงตรงเลย
นี่ก็มีอีกสองใบ นี่ก็มีอีกสองใบเอาไหม ว้ายมีเยอะ
มันมีหนึ่งร้อย
สองหนึ่งหกห้าหนึ่งเจ็ด
ตังค์อะไร
โอ้
แล้วถ้าเห็น
ก็เอาบินมาพ่อพาไปเอารถวันไหนหรอ
ใบละร้อย
เอา แบ่งกัน
สาธุ
แบ่งมา
หกล้านหกล้าน
สาธุถูกรางวัลทีหนึ่งด้วยเถิด
นี่แหละผมงวดไปก็นวดผมจะถูก
จานอดจะได้เงินไปแต่งเมียสักหน่อย
งวดที่แล้วผมไม่ได้ซื้อ วันนี้ผมซื้อผมต้องถูก
กิน
ครับ นี่คุณจะเอาหกล้านหรือจะเอาสิบสองล้าน อันนี้มันหกล้านอันนี้มันสิบสอง
อีอะไรนะอะไรนะ
ผู้ดีไม่มีอบายมุข
เอีย ได้ยินข่าวว่า ไปเที่ยวที่ไหนมา ฮะ
ไปสปีด
อือ
ไปสองที่
งานอะไรงานอะไร
ไม่มีงานอะไรไปเที่ยวเฉย
เอ
ปีเวลาไปเราต้องไปเดี๋ยวฟันโต้รุ่ง
อ นี่ไปเที่ยวนะ ตายเลย ขออนุญาตพี่วุฒิยังนี่
พอแล้วดิ พอแล้ว
พอแล้ว
พอตอนที่ไปแล้ว
เออตายเลย
ไอ้ไอ้คลิปซื้อวัวมาเลี้ยงบอก
ฮะ
ไอ้คลิปซื้อวัวมาเลี้ยงบอก
น้ำปลาร้าให้ เอาน้ำเปล่าโค้ก เดี๋ยวเลยเอาเลยพี่จะเอาอะไรให้ ไม่จะเอาไง
แรงเดียว
โค้กก็ได้
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวต้มด้วยกันครับท่านผู้ชม วันนี้ดินดวนเป็นเจ้ามือครับวันนี้ เลี้ยงหน่อยฉลอง รถใหม่
เอาเอาโค้กหรือน้ำเปล่า
ออดเอาน้ำปลาออดอ่ะ
อ๋อน้ำปลาได้ได้ได้ขายถึงน้ำปลา
เย้
เดี๋ยวรอดูอาหารครับ
ใส่ราคา
ฮะ
อะไร
อ๋อราคาขาย
แต่มันมันไม่ใช่ราคาจริงหรอกก็เหมือนกับว่าใส่ให้มันได้ราคาเพราะมันต้องทดราคาใส่ลงไปไง
เก้าสิบเก้าบาทเลยนะ ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่เก้าสิบเก้าแต่ทำไมไอ้นี่มันห้าพันห้าพันเก้าเลย
แล้วแต่เขาจะใส่
ไปเชื่อได้ไงในนั่นนะ
ต้องถามว่าเท่าไหร่
เชื่อไม่ได้หรอก
มันระบุพื้นที่อยู่ด้วยเลย เนี่ย
อุ้ยกับข้าวยังไม่มาครับตอนนี้
เก่งมัน
รออยู่ ลูกค้าเยอะเหลือเกินครับ
ซื้อให้กัน
เอา เราต้องรีบกินแล้วก็ต้องรีบไปจัดการย้ายรถเอารถขึ้นอีกอู้
แต่นี่มันขายรถขายอะไรเนี่ยสี่พันห้าเนี่ยงงดูนี่
เวลา จำกัดมากครับ
มีชื่อบอกหมดอยู่ตรงไหน
พรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับที่หน้างานนะครับ
โคนไทยนองคายสุรินทร์อะไรตรงไหนเลย
อ่ะคลิปนี้ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกัน
ใช่ไหม
สวัสดีครับ
แต่เสียเช้าเสียเช้าบอก